สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมมาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับ เช้าวันนี้นะครับก็ได้ออกมาทำการ ตัดแต่ง น้ำเต้านะครับ แล้วก็จะทำการเก็บผลนะครับ ซึ่งก็มีผลให้ได้เก็บนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ นะครับน้ำเต้า ผลของเขานะครับ วันนี้นะครับก็มี ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ประมาณหนึ่ง ซึ่งเก็บไปแล้วเมื่อวานนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็จะเข้าฤดูสะเดาแล้วนะครับทำให้พวกผักน้ำพริกนะครับ เริ่ม ส่งขายได้บ้างนะครับผม ตัวผมเองนะครับ ก็ปลูกไว้ไม่เยอะนะครับ ตอนแรกตั้งใจปลูกไว้กินเองนะครับ เหลือก็ขาย แล้วเมื่อวานนะครับ มันออกมาเยอะหน่อยนะครับ มันมีเยอะ ก็ผลจากการตัดแต่งนะครับ ผมพอเราตัดแต่งนะครับ พวก ผลเล็กๆนะครับเขาก็เริ่มออกมานะครับ ผม ออกมาเยอะขึ้น นะครับ ผลเล็กๆแบบเนี้ย แล้วก็มันโตเร็วนะครับสำหรับผลน้ำเต้า ประมาณ3วัน นะครับ3วัน4วันไม่เกินนะครับ ก็จะ เริ่มได้ตัดแล้วนะครับ ถ้าผลไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ จะได้ตัดทุกๆวันนะครับผม ซึ่งจะไม่ปล่อยให้เขาลูกโตมากนะครับสำหรับผลน้ำเต้านะครับ ในการตัด จะไม่ปล่อยให้เขาใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้ก็เริ่มตัดได้แล้วนะครับ นะครับ นี่ด้วยนะครับผม ตัวผมเองนะครับ ก็เริ่มลงต้นเพิ่มแล้วนะครับ ลงไปอีก ประมาณ 6 หลุมนะครับ6หลุม ก็6ต้นนะครับ ตอนนี้มีอยู่4นะครับ ก็น่าจะประมาณ10ต้น ด้วยพื้นที่นะครับที่มันมีไม่มากนะครับ เหลือไม่มากนะครับทำให้ปลูกเยอะไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ปลูกพอได้รับประทานเอง แล้วก็จำหน่ายนะครับ บางส่วน ส่วนแปลงผักนะครับที่ได้ทำไว้นะครับ ก็รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งทำการลงเมล็ดไปนะครับ ก็ลงเป็นกวางตุ้งดอกนะครับผม แล้วก็มีโปรยพวก เมล็ดผักสลัดนะครับ ด้านหน้าประมาณ2แถว รอให้เขางอกให้เขาโตนะครับ แล้วก็จะคัด ไปลงแปลงอีกแปลงหนึ่ง เดี๋ยวจะสร้างแปลงเพิ่มนะครับ ผมสำหรับแปลงปลูกผัก นะครับ ก่อนที่จะมาตัดน้ำเต้านะครับ ก็จะถ่าย ให้ดู ผัก ตอนนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นบรอกโคลีนะครับบรอกโคลีใหญ่ก็เริ่ม มีดอกบ้างแล้วนะครับ ดอกยังเล็กอยู่นะครับเนี่ยนะครับ เริ่มมีดอกบ้างแล้ว นี่ก็เริ่มเป็นดอกนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มหนอนลงเลยนะครับเนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็โดนหนอนลงนะครับทั้งที่ตัวผมเองก็เพิ่งพ่นตัวยา ป้องกันแมลงกำจัดแมลงไปนะครับ เป็นตัว S85 นะครับผม ก็โดนลงหลายต้นนะครับหนอน เขาจะมาไข่อยู่ใต้ใบนะครับ แล้วก็ เวลา ฟักตัวนะครับ ก็จะเยอะมากๆเลยเป็นหนอนตัวเล็กๆนะครับ เวลากินใบนะครับ ใบก็จะแบบ เป็นเปลือกบางๆนะครับ เหลือแต่เยื่อใบบางๆนะครับเขาจะไม่ได้กินแบบแหว่งเต็มใบอะไรพวกนี้เนี่ย ครับเนี่ยประมาณนี้ เหลือเยื่อบางๆแล้วใบก็ เริ่มเสียหายไปนะครับ เป็นหนอน ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นหนอนอะไรนะครับ แต่ว่าตัวผมเห็นพวก ตั๊กแตนนะครับ เข้ามาลง อยู่ได้พักหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหนอนพวกนี้มา เดี๋ยวก็น่าจะต้องพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ กำจัดหนอนนะครับ ที่เขามากิน ยอดใบ แล้วก็ ดอกของบรอกโคลีที่กำลังจะเกิดขึ้นมานะครับผม ฝั่งนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ากำลังโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็นกระหล่ำ ดาวนะครับ เป็นกระหล่ำดาว ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มโตขึ้นนะครับผมเขาได้แสง นะครับ จากทางตะวันออกนะครับ ตัวผมเองนะครับ ก็ไปสางใบกล้วย อยู่เป็นประจำสางกิ่งไม้อะไรที่เขาบังแสงนะครับ เพื่อให้แสงเขาส่องมาถึงบ้างนะครับผม อันไหนมันแลบางๆก็ทำการตัดทิ้งนะครับผม ก็เลยมีแสงแดดนะครับ ให้เขาสังเคราะห์แสง แล้วก็เจริญเติบโต ได้เร็วบ้างบางส่วนนะครับผม วันนี้ก็เป็น ผักกูดนะครับ ก็ยังไม่ได้ขยายตอนนี้ก็แน่นแปลงเลยนะครับ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะทำแปลงเพิ่มนะครับ เราก็จะขยายเพิ่มเติมนะครับ ส่วนมะเขือเปราะตอนนี้นะครับ ก็ เริ่มมีผลนะครับ เริ่มออกดอกเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีผล เยอะขึ้นนะครับ ให้ได้เก็บบ้างแล้วนะครับเนี่ยนะครับ เมื่อวานเก็บไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่ง ได้ประมาณ เกือบ2 โลนะครับผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่ เขาหดไปนะครับเขา เสียหายนะครับเขาช้ำเพราะฝนนะครับผม ทำให้พวกใบเขาเสียหายนะครับแล้วก็ ชะงักการออกดอกไปพักหนึ่ง วันนี้ก็น่าจะเก็บได้อีกบ้างนะครับเล็กน้อย นะครับ เล็กน้อยนะครับก็ พอได้ จำหน่าย บางส่วนนะครับก็ให้ได้เงิน เข้ากลับมาบ้างนะครับ ได้ค่า ปุ๋ย ค่าเมล็ดนะครับกลับคืนบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านในแปลงนี้นะครับก็ เพิ่งลงไปเช่นเดียวกันพริกนะครับเป็นพริก ชี้ฟ้าพริกใหญ่นะครับแล้วก็พริกขี้หนู นะครับตัวผมเองก็เพิ่งลงต้นไป นี่ครับต้นตัวนี้เป็นต้นที่เพาะไว้นานแล้วก็ใส่กระถางไว้แล้วเพิ่งเอามาลงนะครับเนี่ยเขาก็เริ่มออกดอกนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเม็ดแล้วนะครับก็เริ่มมีบางส่วนนะครับตัวนี้ก็เป็นพริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะครับผม ก็มีผักที่ตัวผมเองนะครับ ชอบกินนะครับก็เป็นผักปลัง นะครับตัวนี้ก็กินดอกนะครับ มันกรึบๆลื่นๆนะครับ อารมณ์การกินนะครับก็ประมาณนี้ก็อร่อยดีนะครับผมก็เลย เพาะต้นแล้วก็เอามาปลูกไว้นะครับแล้วก็มีมะเขือเทศนะครับลูกใหญ่ ก็เอามาลงไว้คัดมาลงก็ยังเหลืออีกบางส่วนนะครับที่ ยังไม่ได้คัดนะครับก็ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ หาพื้นที่นะครับแล้วก็เอามาลงให้มันเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นมะเขือเปราะนะครับเดี๋ยวก็อาจจะทำการเก็บในวันนี้นะครับ ส่วนค้างด้านบนนะครับตัวนี้ก็ใกล้จะได้ตัดละจริงๆก็น่าจะตัดได้แล้วนะครับแต่ผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะปล่อยไว้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นฟักทองบัตเตอร์นัทนะครับ มีผลเดียวนะครับที่เขา โตพอจะได้เก็บนะครับ ตัวนี้นะครับ ออกมาไม่รู้ว่าจะติดให้ไหมนะครับใบก็เริ่มโทรมแล้วนะครับตัวนี้ไม่น่าจะรอดนะครับ ซึ่งมันไม่มี เกสรตัวผู้นะครับ เวลา ที่ ตัวเมียผลตัวเมียเขาออกมานะครับมันไม่มีเกสรตัวผู้ ทำให้ มันไม่สามารถนำมาผสมได้นะครับผม ก็เลยปล่อยธรรมชาติไปก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะตัดผลแล้วก็ตัดแต่งให้เขาแตกแขนงออกมาใหม่แล้วก็บำรุงใหม่นะครับ ก็ตัวผักนะครับก็มีประมาณนี้นะครับยังไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับมีพวกกะเพราโหระพาเล็กน้อยนะครับพวกนี้ ก็พอให้ ได้ประหยัดค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับผักไปบางส่วนนะครับแล้วก็พอได้จำหน่าย เอาไปขายนะครับให้ได้เงินกลับมาบ้างเล็กน้อยนะครับผม อย่างเมื่อวานนะครับก็ นำน้ำเต้าไปนะครับ แล้วก็มะเขือไปนะครับก็ยังพอได้เงินมา100 กว่าบาทนะครับยังพอได้เข้ามา แทนค่าปุ๋ยค่าเมล็ดนะครับที่ ซื้อมาเพาะนะครับมาปลูกเอาไว้ วันนี้นะครับก็ได้ตัดอีกสักนิดนึงนะครับประมาณ10ผลนะครับ10กว่าผลก็ประมาณนี้นะครับ แถว พื้นที่ผมนะครับเขาก็ ราคาผักก็มันก็สูงนิดนึงนะครับในท้องตลาดตัวผมเองอ่ะ นำไปขายประมาณ5ผลนะครับ20 บาทนะครับ แต่ถ้าเอาไปส่งเขานะครับส่งแม่ค้าที่เขาขายผักน้ำพริกอะไรพวกนี้นะครับก็ จะอยู่ราวๆ1กิโล30 บาท1กิโลก็อยู่ประมาณ 7-8 ผลนะครับ30 บาท ก็ประมาณนี้นะครับเขาก็รับซื้อเลย ทีเดียวนะครับทำให้เราไม่ต้องไปวิ่งขายไม่ต้องไปแบบ ไปหาลูกค้านะครับ ผมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวจะปลูกเพิ่มนะครับเพื่อที่จะนำไปส่งเขาเลยพร้อม สะเดานะครับที่ น่าจะออกในฤดูนี้นะครับ เนื่องจากเขาจะออกทุกๆฤดูหนาวนะครับสะเดาเป็นผัก กินดอกนะครับกินใบอ่อน ซึ่งตอนนี้4ต้นนะครับตัวผมเองก็ขยายค้างออกมาอีกนะครับฝั่งนี้นะครับขยายออกมาอีกนะครับเดี๋ยวจะต่อออกไป ด้านหลังอีกนะครับเพื่อให้เถาพวกนี้เขาเลื้อยนะครับผม เลื้อยออกไปอีกถึงต้นจะน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเราปล่อยเถาเขาออกไปเยอะๆนะครับเขาก็จะมีผลให้เราเยอะแน่นอนนะครับ มันก็อยู่ที่เรานะครับ จะมีการแต่ง ตัดแต่งด้วยนะครับก็คือ เวลาเราตัดผลแล้วนะครับมันจะมีเถาพวกนี้นะครับที่เขาออกผลมานะครับแบบนี้แบบนี้ ถ้าเขาออกผลมาจำนวนหนึ่งแล้ว นะครับเราก็ตัดยอดออกนะครับ ยอดต่อไปเขาจะเริ่มเป็นดอกตัวผู้แล้วนะครับ เราก็ตัดยอดออก นะครับเพื่อให้ สารอาหารน่ะมันเอามาเลี้ยงผลนะครับ ผลจะได้โตไว ได้เก็บเกี่ยวเร็วนะครับแล้วก็ลดปริมาณสารอาหารนะครับที่ จะเอาไปเลี้ยง ยอดอ่อนพวกนี้ ให้แตกให้เดินยาวไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นการลดไปนะครับผม เขาจะได้เอาไปเลี้ยงส่วนอื่นๆนะครับเลี้ยงให้เขาเกิดแขนงใหม่ๆนะครับแบบนี้แขนงใหม่ๆแบบนี้ ออกมานะครับ พอเราได้เก็บ ผลแล้วสมมุติว่าผลเนี้ยโตเราได้เก็บผลตัดผลไปแล้วนะครับ แขนงไหนที่เราตัดผลไปแล้ว นะครับ เราก็สามารถตัดแขนงทิ้งอย่างแขนงตัวนี้เป็นแขนงแยกนะครับสมมุติแล้วผลนะครับ เราตัดไปแล้วนะครับเราก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ แต่ช่วงที่เราตัดทิ้งเราก็ยักไว้สัก2ข้อนะครับ2ข้อ3ข้อเพื่อให้เขาออกแขนงใหม่ออกมานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นการลดสารอาหาร ที่จะเอาไปเลี้ยงแขนงที่มันมีผลให้เราเก็บแล้วนะครับ อย่างเนี้ย ปลายยอดก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ผลนี่ ผลเล็กนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งผลของแขนงนี้นะครับ แล้วตัวแขนงนะเขาจะวิ่งอยู่ไม่ไกลนะครับ เนี่ยเขาจะอยู่ข้อนี้ นะครับ อยู่ข้อนี้ สมมติว่าข้อนี้นะครับ เราได้ตัดผลแล้ว ผมก็จะตัด ยักไว้1 ถึง 2 ข้อนะครับ ยักเอาไว้ให้เขาแตกแขนงใหม่แบบนี้ออกมา แล้วแขนงใหม่เขาก็จะมีผลแบบนี้เลยนะครับ ออกมาด้วย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็จะช่วยให้เรานะครับ เก็บ ผลผลิตได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้นไม่ค่อยโทรมด้วย ต้นโทรมช้านะครับ ทำให้ มีผลผลิตนะครับ เก็บได้อยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ส่วนการแต่งใบนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญใบที่มันใกล้จะเหลืองนะครับ ก็ตัดทิ้งไปนะครับ ก็หมั่น มาดูแลนะครับ ตัวผมเองอ่ะมาทุกๆเช้าเลย มาตัดหนวดพวกเนี้ยมือที่ออกตามข้อตามยอดพวกนี้นะครับ ตัดออกนะครับ ตัดออก ก็ตัดออกไปบางส่วนแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวตัดผลเสร็จก็จะไล่ตัดอีกครั้งหนึ่งแต่งนะครับ แล้วก็แขนงที่ตัดผลไปเมื่อวานนะครับ ผมก็ตัดทิ้ง บ้างแล้วนะครับนี่ครับ พวกเถาที่ตัดผลไปแล้วนะครับนี่นะครับ ผมก็ทำการตัดออกตัดทิ้งนะครับ นี่นะครับ เพื่อให้สารอาหารน่ะเขาไปเลี้ยง ตัวยอดใหม่แขนงใหม่ๆนะครับผม ถ้าเราทำแบบนี้ถึงเราจะปลูกน้อยนะครับ ปลูกไม่เยอะนะครับ เราก็สามารถมีผลผลิตนะครับ ให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ ต้นน่ะมันจะ ไม่เสียหายเลยไวนะครับผมมันจะเก็บเกี่ยวได้นานปลูกได้นานนะครับ เนี่ยครับตัวต้น ของผมก็แต่งใบล่างๆออกหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวต้น ก็แต่งใบล่างออกนะครับ นี่นะครับ ส่วนพวกนี้เขายังเป็นแขนงเป็นเถาใหม่อยู่ ที่เมื่อช่วงเวลาที่ตัวผมเองอ่ะป่วย ไม่สบายนะครับ อยู่เป็นอาทิตย์นะครับ ก็ไม่ได้มาดูแล ทีนี้เขาก็แตกแขนงข้างล่างนะครับ ปกติผมจะตัดทิ้งนะครับ ผมจะไม่เก็บไว้ ทีนี้เขา เลื้อยยาวมาแล้วนะครับ ก็เลยปล่อยเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไอ้เถาเนี้ยแขนงเนี้ยมันมีผลอยู่ มันมีดอกมีผลอยู่ นี่ครับ เป็นพวกเนี้ย ก็เลยปล่อยเอาไว้ก่อน นะครับ ซึ่งปกติอ่ะ ถ้าเรามีเวลาดูแลนะครับ เราไม่ต้องเอาเถาล่างๆไว้นะครับ เพราะว่า พอเวลานานไปมันจะ ตัดทิ้งยากนะครับ เนื่องจากว่าพวกนี้พอมันเลื้อยขึ้นค้างแล้วมันก็จะกระจายตัวไปทั่วเลยนะครับ เวลาเราตัดทิ้งมันต้องรื้อออกใหม่หมดนะครับ ก็พยายามแต่งให้มันเป็นต้นโดดๆนะครับ เป็นเถาโดดๆแบบเนี้ยมันจะดีกว่านะครับ แล้วสารอาหารนะครับ มันจะไปเลี้ยง ได้เยอะกว่านะครับ ได้ดีกว่า อีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งความรู้นะครับ ที่ผมอยากแนะนำเพื่อนๆก็คือ ไอตัวผลนะครับ พวกเนี้ยผลเล็กๆนะครับ ที่ออกมา ถ้าเราอยากให้เขาติด ไม่เน่าร่วงนะครับ เราก็ต้องหมั่นมาแบบคอยปิด ดอกที่มันเริ่มเฉาแล้วนะครับ คือมันถูกผสมเกสรไปแล้วแหละผลมันก็เริ่มขยายแล้วพอพวกนี้นะครับ พอเขาเริ่มเหี่ยวเริ่มอะไรหน่อยเราก็ดึงออกไปเลยนะครับ ดึงออกไปเลยเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างนี้มันไม่เป็นไรนะครับ อย่างนี้มันห้อยนะครับ มันห้อยมันไม่ค่อยเสียหายนะครับ แต่ถ้าลูกไหนมันตั้งอยู่นะครับ มันเป็น เนี่ยผลตั้งแบบนี้ครับ สักครู่นะครับนี่นะครับ ผลตั้งแบบนี้ลักษณะแบบนี้ ส่วนมากนะครับไอ้ดอกตัวนี้มันจะพับลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็คุมไว้ทำให้ตัวผลปลายผลนะมันเน่ามันสีดำเป็นสีดำๆแล้วก็เน่านะครับ แล้วก็มันก็จะเริ่มร่วงผลตัวนี้มันจะไม่ค่อยติดนะครับ ให้เราปิดตัวนี้ออกนะครับ ถ้า ผสมเสร็จเรียบร้อยเราก็ดึงออกแบบนี้ ดึงออกมาเลย ทีนี้นะครับ ปัญหามันก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับ ปัญหาตัวหัวของผลเน่านะครับ มันก็จะไม่ค่อยเกิดทำให้การติดผลนะครับ แล้วก็มีผลที่โตขึ้นมาให้เราได้เก็บมันมีเยอะขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้น อย่างพวกนี้นะครับ ผมก็ดึงออกนะครับ ดึงออกไปเลยนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ยิ่งเล็กๆแบบนี้นะครับ ยิ่งเน่าง่ายนะครับ แล้วก็ยิ่งเป็นผลที่มันตั้งขึ้นแบบนี้ เนี่ยนะครับเนี่ยตั้งขึ้นแบบนี้ ถ้าปล่อยไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะเน่าก็ดึงทิ้งไปเลยนะครับ ถ้าใช้วิธีนี้มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ผล นะครับ ผลิตนะครับ เอามาตัดจำหน่ายตัดกิน มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับผม แค่ใส่ช่วงเวลาเช้าๆนะครับ อากาศมันไม่ได้ร้อนอะไรนะครับ เช้าๆนะครับ เรามาตัดแต่งแล้วก็ มาทำการ ดึงนะครับ ตัวดอก ออกจากผลนะครับ แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็แต่งหนวด แต่งเถาที่เราตัดผลไปแล้วนะครับ แบบเนี้ยมันแกนละเนี่ยแบบเนี้ย จริงๆแล้วมันแกนแล้วนะครับ ผมปล่อยไว้เพื่อเอาเกสรตัวผู้ไว้เฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะแต่งละสำหรับเถาเนี้ย เนี่ยครับดูจากยอดเรารู้เลยนะครับ ยอดมันไม่อวบนะครับ แล้วยอดมัน จะแกนๆละ ก็เดี๋ยวจะตัดเพื่อลดสารอาหารนะครับ และให้เขาไปเลี้ยงแขนงใหม่ๆให้มีความสมบูรณ์ให้อวบนะครับ ให้ใหญ่แบบนี้ นะครับแล้วก็จะได้ผลเยอะนะครับแล้วก็ผลที่ออกมานะครับมันจะสมบูรณ์นะครับมี เปอร์เซ็นต์ที่จะติดเยอะกว่านะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการตัดกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ1ผล2ผลนะครับ นี่นะครับ3ผล4ผลนะครับ นี่นะครับผลที่5 6นะครับ7นะครับผม ผลที่8นะครับ นี่นะครับ
อีกสองผลจะเก็บ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ได้ประมาณ10ผลนะครับ นี่นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปทำการเก็บมะเขือนะครับเพิ่มนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเอาไป ขายนะครับผม ตัวนี้ก็ได้เป็นตัวเงินมาบ้างนะครับนี่นะครับ หลายๆครั้งนะครับมันก็ รวมๆแล้วมันก็จะได้เยอะนะครับผมคุ้ม กับการดูแล แล้วก็ ค่าปุ๋ย ค่า เมล็ดนะครับที่เราซื้อมาอยู่นะครับสำหรับการปลูกน้ำเต้าผักเลื้อยพวกนี้นะครับผม อย่างมะเขือเปราะน้ำเต้าอะไรพวกนี้เป็นผักที่ ปลูก ครั้งเดียวนะครับเราเก็บเกี่ยวได้นานหลายครั้งนะครับเนี่ยนะครับ พวกนี้เพียงแค่เรา ทำการดูแลนะครับทำความเข้าใจสักนิดนึงนะครับในการเลี้ยง มีการแต่ง นะครับ กิ่งแต่งใบนะครับ แล้วก็มีการดูแลเรื่องผล จัดแจง เรื่องการดึง ดอกพวกนี้นะครับออกจาก หัวจุกของผลนะครับ แล้วก็การให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับ ก็น้ำนะครับ แนะนำให้ทุกๆวันวันละครั้งนะครับ สม่ำเสมอหน่อยนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยได้เยอะเลย น้ำพวกนี้จะเอาไป เลี้ยงนะครับบำรุงให้ยอดนะครับ แขนงมันแตกออกมาดีขึ้นนะครับ เราก็จะได้มีผล นะครับ เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวปุ๋ยก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ย เคมีนะครับ อย่างสูตรเสมอนะครับ ตัวเนี้ย ก็ หมั่นให้หน่อยนะครับสำหรับสูตรเสมออย่างที่ผมเคย บอกไปในทุกๆคลิปนะครับ ก็จะให้ 5 วันครั้งหนึ่ง นะครับ ให้ทุกๆ 5 วันนะครับ วันละตัวเนี้ย1กำมือเล็กๆนะครับ ครั้งละ1กำมือเล็กๆหว่านกระจายกระจายนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้เพิ่มสูตร 13 13 21 ไปด้วยนะครับ ช่วงที่มันเป็นผลแล้วนะครับ แบบเนี้ยช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผล แล้วก็เราเลี้ยงให้มีผลอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เพิ่มสูตร 13 13 21 ไปด้วยนะครับ 1กำมือเช่นกันต่อต้นนะครับ หว่านรอบโคนต้นเลยนะครับ ตัวนี้มันจะช่วยบำรุง ให้ มีดอกออกมาเรื่อยๆนะครับ มีผลออกมาต่อเนื่องสำหรับ 13 13 21 นะครับ แต่ช่วงแรกๆที่เราเลี้ยงแขนงเลี้ยงอะไรพวกนี้เราให้แค่สูตรเสมอกับปุ๋ยคอกก็พอนะครับ ช่วงที่เขายังไม่มีดอกนะครับ เลี้ยงเถาเฉยๆก็ให้แค่สูตรเสมอกับปุ๋ยคอก2อย่างนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ เพื่อนๆก็ให้7 วันครั้งหรือ 10 วันครั้งนะครับ ก็ ไม่ต้องใส่เยอะอะไรมากมายนะครับ เราก็ ตักสัก1พลั่วนะครับ แล้วก็โรยๆนะครับ ใช้ประมาณ2พลั่วก็พอนะครับ ตัวนี้ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่อยากจะแนะนำในการปลูกพวกผักเลื้อยน้ำเต้า ฟักแฟงต่างๆ อะไรพวกเนี้ย เสา นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากประหยัดงบนะครับ ก็แนะนำให้ใช้เสาไม้ไผ่ สดๆนะครับ แนะนำเป็นเสาสดๆ ที่เขาจะมีรากตามข้อพวกเนี้ย เราเลือกดูที่ ต้นไหนที่มีรากตามข้อนะครับ แล้วก็ต้นแก่ๆใหญ่ๆหน่อยนะครับ แบบที่ผมเอามาปลูกเนี้ยนะครับ แล้วทีเนี้ยเวลาเราฝังลงไปแล้วอ่ะ พวกเนี้ยรากเขาจะเดิน นะครับ รากเขาจะเดินออกมา ทำให้เสาพวกเนี้ยมันมีอายุอยู่นานนะครับ อยู่ตลอดเลยจนฝาต้นจะตายนะครับ เราเพียงแค่ แต่ง นะครับ พอรากเขาเดินแล้วครับ พวกแขนงไผ่อะไรพวกเนี้ยเขาจะแตกออกมา เราเพียงแค่ตัดแต่งแขนงทิ้งเท่านั้นเอง ผมก็ตัดแต่งแขนงทิ้งไปรอบนึงแล้ว ตอนแรกขึ้นสายไฟอะไรพวกเนี้ยผมก็ ทำการตัดแต่งทิ้งนะครับ แต่ว่าต้นอ่ะมันยังไม่ตาย สังเกตว่าหน่อนะครับ มันจะมีหน่อตรงนี้ออกมา ต้นไม่ตายนะครับ ใช้เป็นวิธีแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ หลักเสาอะไรพวกนี้นะครับ มันอยู่ ให้เราได้ปลูกไปนานๆนะครับ เต็มที่ก็จะเปลี่ยนแค่ ค้างพวกนี้นะครับ ส่วนพวกนี้ ผมเองใช้เชือกฟางที่มันเป็นแบบอย่างแข็งนะครับ อย่างหนา จริงๆแล้วอายุมันอยู่ได้ไม่เต็มปีหรอกนะครับสำหรับพวกนี้นะครับ แนะนำถ้าเพื่อนๆลงกำลังทรัพย์สักนิดนึงใช้เป็นลวดแข็งลวดชุบแข็งนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับ มันก็จะมีราคาสักนิดนึง แต่ว่ามันสามารถให้เพื่อนๆนะครับ ปลูกได้ตลอดเลยนะครับ แบบเนี้ย หรือจะซื้อเป็นตะแกรงม้วนตาใหญ่นะครับ แบบช่องสี่เหลี่ยม ช่องตาใหญ่นะครับ มาขึงเลยก็ได้นะครับ ตะแกรงลวด ม้วนละประมาณ 1,000 กว่าบาทมั้งครับ ประมาณนั้น แต่ว่าเราสามารถใช้ได้เยอะนะครับ ตัวนั้นมัน มีความยาวประมาณ 36 เมตรนะครับ 1,000 กว่าบาทถึง 2,000 ก็คือมันเป็นตัวตะแกรงมาให้แล้วนะครับ ก็เลือกช่องใหญ่ๆนะครับ มาทำการตอกยึดกับ เสานะครับ แล้วก็ มีพวก ไผ่ไม้พวกนี้นะครับรองรับไว้สักหน่อยหนึ่ง ก็จะใช้งานได้นานมากๆนะครับ พอต้นตายแล้วเรายัง พอพวกนี้นะครับเขาหมดอายุแล้ว เราก็สามารถปลูกใหม่ต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาเปลี่ยนมาดึงค้างใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องมาทำแบบของผมนะครับบ่อยๆตัวนี้นะครับมันก็จะอยู่ได้ ไม่ถึงปีนะครับ แน่นอน เพราะว่าอีกหน่อยมันก็น่าจะเปื่อยแล้วสำหรับเชือกฟางพวกนี้นะครับ ก็ถ้ามันเปื่อยเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลวดนะครับ มาดึงซ้อนนะครับ ทับกัน เป็นตะแกรง ใต้ล่างนะครับ เพื่อรับ น้ำหนัก เวลาที่เชือกเขาขาดนะครับ อีกทีนึงนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปน่าจะยาวเกินไปแล้วนะครับ ผมไม่น่าจะได้เก็บมะเขือให้เพื่อนได้รับชมด้วยนะครับ มาตัดน้ำเต้านะครับ แล้วก็ มาพาเพื่อนๆนะครับ ชม แปลงผักแล้วก็ บางส่วนนะครับ ส่วนบางส่วนให้ได้รับชมกันนะครับ ในคลิปนี้ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ